The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดร.พีนะครับ เป็นประจำทุกวันศุกร์กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 นะครับ ก็บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณมารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะหยิบยกมาพูดคุยกับเรา วันนี้ผมก็จะพาพวกเรามาพูดคุยกันในเรื่องคน 5 ประเภทที่เราไม่ควรปรึกษา ในเวลาที่เรามีปัญหาในที่ทำงาน อันตรายครับ เวลาเรามีปัญหาเนี่ย หลายครั้งเนี่ยเตือนแล้วเตือนอีกนะครับ ปรึกษาคนผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ จากสถานการณ์ที่ว่าเลวร้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่า คน 5 ประเภทวันนี้เนี่ยที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ย มีประเภทใดบ้าง ที่เราไม่ควรปรึกษาหารือ อะไรทั้งสิ้นนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยที่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยเพราะว่าโดยส่วนตัวก็มีประสบการณ์อันเลวร้ายนะครับ เวลาเรามีปัญหาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตเนี่ย การปรึกษาใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องดูมันต้องเลือก แล้วก็มันมีผลจริงๆด้วยว่าคนที่เราเลือก ที่จะพูดคุย ในเรื่องที่เรามีประเด็นอยู่ หรือต้องการทางออก หรือต้องการ ความช่วยเหลือเนี่ย มันมีผล ตามมาทันที อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่าปรึกษาคนผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะคุยกันในบริบทปัญหาในที่ทำงานก็แล้วกัน มีใครบ้างครับที่ไม่มีปัญหาในที่ทำงาน มีไหม ผมว่าไม่มีทาง มันต้องมีอ่ะ มันอยู่ที่ว่ามีมากหรือมีน้อยนั่นเอง แล้วก็มีแล้วเนี่ย ระดับความรุนแรงของมันเนี่ย ระดับไหนนะ ผมว่ามันมีกันหมดนั่นแหละ แต่เอาแบบนี้แล้วกันว่า วันนี้เราจะมาคุยในมุมที่ว่าถ้าเรามีปัญหาในที่ทำงาน นะครับ ไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงานหัวหน้า หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ 5 ประเภท คน 5 ประเภทนี้ต้องระวัง ระวังไม่พอนะครับ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง ตัดได้ตัดนะครับ อย่าได้ ไปปรึกษา อย่าได้ไปแชร์ อย่าได้ไปขอความเห็น อย่าได้ไปเล่าอะไรให้ฟังทั้งสิ้นจะดีที่สุดนะครับ คนประเภทแรกที่น่ากลัวนะครับ น่ากลัวมาก ก็คือพวกที่ต่อหน้าดี ลับหลัง อีกอย่างเลยนะ พวกนี้ก็คือเรียกว่านักนินทา มันจะมาในรูปแบบของการทำตัวเป็นคนดี เหมือน เวลาเห็นใครตกทุกข์ได้ยาก จะพยายามทำตัวเป็นพระเอก หรือเป็นนางเอก เข้าไปประคับประคอง จริงๆแล้วเนี่ยทำไปเพื่อสร้างภาพ ให้คนในที่ทำงานรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนดี รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ อบอ้อมอารี พร้อมช่วยเหลือทุกเมื่อ แต่จริงๆแล้ว ถือมีดมาด้วยเลย ก็คือว่า ต้องการรู้ไงว่าเราเสียใจเราไม่สบายใจหรือเราไปโดนอะไรมา อ่ะพอเราเห็นใครเข้ามาแสดงความห่วงใย เราก็ตกหลุมพรางนะครับตกหลุมพรางก็คือเล่า เรื่องราวต่างๆทั้งหมดให้ฟัง ไอ้ประเด็นเป็นตรงนี้ไงฮะ เรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยก็เข้าใจได้ แต่หลังจากไอ้คนพวกนี้มันฟังเรื่องราวแล้วก็ข้อเท็จจริงไปแล้วอ่ะมันก็อาจจะเอาไปประดิษฐ์ต่อเติมเสริมแต่ง ทำให้เราเนี่ย มีปัญหาตามมาได้ เคยมีกรณีแบบนี้เยอะนะครับในที่ทำงาน ผมโดนกับตัวเลย มีพี่คนหนึ่งดูเหมือนจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นคนดูเหมือนธรรมะธรรมโม ไอเราเนี่ยเป็นน้องอายุยังน้อย มีปัญหากับรุ่นพี่คนหนึ่งในที่ทำงานเราก็หวังใจว่าขอปรึกษาพี่ท่านนี้และคงจะมีทางออกมีจริงครับมีทางไปนรกเลยฮะ ปรึกษาเหมือนดูดีมากเลยแต่ก็งงนะเราก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เรารู้สึกที่เราเห็นข้อเท็จจริงต่างๆให้เขาฟัง ที่บอกว่าประตูไปนรกก็คือว่า ความที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ยที่เราทะเลาะกับพี่คนเนี่ยหลังจากที่เราไปปรึกษาพี่แสนดีคนนี้ หลังจากนั้นมันแย่กว่าอีกสถานการณ์ พี่คนที่เรามีปัญหาด้วย กลับกลายเป็นว่าไม่พอใจเราหนักขึ้นอีก นะครับแล้วเราก็มารู้ทีหลังว่า ไอ้พี่แสนดีคนนี้แหละเอาเรื่องที่เราปรึกษาเนี่ยไปเล่าให้คนนั้นฟัง ความสุขของคนพวกนี้นะครับ คือได้เห็นคนทะเลาะกัน ดังนั้นต้องระวังนะครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะฮะต่อหน้าดีลับหลังแทงยับเนี่ยนะฮะ นี่ต้องระวังนะครับ คนประเภทที่2กลุ่มถัดมานะครับเขาเรียกว่า เจ้ากรมประชาสัมพันธ์นะครับเจ้ากรมประชาสัมพันธ์นี้อาจจะคล้ายๆกับกลุ่มแรกแต่ไม่ได้มาในมุมของการหวังดีแต่เป็นประเภท มีเรื่องอะไรเนี่ยถ้าถึงหูกลุ่มนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปผมจึงไม่อยากเรียกว่าเป็นนักนินทาดีกว่าตั้งชื่อให้เป็น ประเภทนี้เรียกว่าเจ้ากรมประชาสัมพันธ์แล้วกันก็พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าอยากรู้เรื่องใครในที่ทำงานเนี่ยมาคุยกับพวกนี้รู้หมดนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยไปพลาด ดันไประบายให้เครือข่ายเจ้ากรมประชาสัมพันธ์หรือว่าตัวเจ้ากรมเองเนี่ย มันก็คือ ยับเยินครับ เรื่องเนี่ยมันก็จะถูก เล่าขาน ล่ำลือนะครับกระจายไปไกลเพราะ ก็บอกแล้วไงตำแหน่งเจ้ากรมประชาสัมพันธ์ก็คือตำแหน่งนี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆตำแหน่งนี้ความลับไม่มีในโลกถ้าเรื่องอะไรบอกไปเสร็จแน่นอนนะครับ นะฮะ ไปละ2ประเภทนะครับ ประเภทที่3ประเภทที่3ผมมองว่าประเภทนี้น่ากลัว ก็คือคนที่มี มุมมองทัศนคติที่เป็นลบก็คือมนุษย์ติดลบนะประเภทที่3ผมขอเรียกตั้งชื่อแล้วกันว่ามนุษย์คิดลบหรือมนุษย์ติดลบนะฮะคือคนกลุ่มนี้มันก็มีอยู่แล้วแหละปะปนอยู่ในที่ทำงานเนี่ยบางที เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะในช่วงที่ เรามี ความรู้สึกหรือจิตใจที่มันเปราะบางนะโดยเฉพาะเวลาเราเจอปัญหาในที่ทำงานมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ทุกคนเวลามีปัญหามันต้องการใครสักคนที่เราสามารถระบายได้ บังเอิญ มันอยู่ในที่ทำงานอ่ะ มันก็เจอมาหมาดๆแผลยังสดอยู่ก็เลยอยากจะ ระบายแล้วก็ขอคำปรึกษาใครสักคนหนึ่ง เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเพราะถ้าเราไปเจอกับมนุษย์คิดลบหรือมนุษย์ติดลบเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า เขาจะยิ่งพาเราเนี่ย ลงเหวเร็วขึ้นอีกนะครับเพราะว่า เหมือนกับถ้าเราทำผิดพลาดโดยที่เรารับรู้แล้วว่าเราผิดจริงๆแต่เราต้องการลุกขึ้นมาสู้ต่อไป แต่คนคิดลบเนี่ย จะซ้ำเติม ยิ่งเล่ายิ่งซ้ำเติมเคยเจอไหมครับอาจจะมาแบบว่าเราบอกเราผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็อาจจะ ตอกย้ำที่จุดเดิมเราเลยบอกว่าก็น้องก็ไม่น่าทำอย่างนี้นี่ น้องก็ไม่ดีรู้ว่าไม่ดีตั้งแต่แรกทำไปทำไมเอา เนี่ยมันจะมาแบบนี้นะครับรูปแบบนี้แต่อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ดังนั้น มันเป็นการเหมือนเราฆ่าตัวตายแต่ไม่ได้ตายจริงๆนะหมายความว่าผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่า ถ้าเราอาการหนักเนี่ยโคม่าทางความรู้สึกเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรในที่ทำงานก็แล้วแต่แล้วดัน มาเจอนักคิดลบเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าแทนที่จะได้รับการผ่าตัดในห้อง ICU มันก็กลายเป็นว่า เขาส่งเราเข้าห้องดับจิตเลย ว่าคนพวกนี้พาเราลงเหว เละเข้าห้องดับจิตทันทีนะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ประเภทที่ 4ประเภทที่ 4สัมภาษณ์ เวลามีปัญหา อย่าเลยนะ4นี่อันตรายมากอย่าไปเล่าให้หัวหน้าฟัง ผมไม่ได้หมายความว่าเล่าไม่ได้แต่ผมว่าเราต้องเลือกที่จะเล่าเราต้องเลือกที่จะใช้คำว่าปรึกษาเพราะว่าหัวหน้าแต่ละคนเนี่ย character ไม่เหมือนกัน ระดับความไว้ใจมันก็คงไม่ได้ไว้ใจได้ทุกเรื่องนะครับ บางครั้ง เล่าหมด หัวหน้าบางคนเข้าใจก็ดีไป บางครั้งเล่าไม่หมดหรือเล่าหมดหัวหน้าบางคนก็อาจจะมองเราในทางเป็นลบได้เช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หัวหน้าที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือหัวหน้าที่ ไม่โอเคกับเรา มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะผมไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องตลกนะบางคนเนี่ยนะครับรู้ทั้งรู้ว่าหัวหน้าไม่โอเคเนี่ยพอมีปัญหาในที่ทำงานเนี่ยซึ่งอาจจะมีปัญหาใครที่ไม่ใช่หัวหน้าก็ได้แต่หัวหน้าไม่ได้โอเคกับเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอเราเลือกที่ไปปรึกษาเนี่ยแล้วเข้าพรวด เข้าแบบไม่มีจังหวะจะโคนอย่างเงี้ยยิ่งทำให้หัวหน้าเกลียดเราเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นเราต้องดูทรงด้วยว่าหัวหน้าเราเนี่ย มีคุณสมบัติ ที่ เราวางใจได้บ้างหรือเปล่า ในการขอคำปรึกษาหรือขอคำแนะนำ และเขามีคุณสมบัติที่เป็นคนที่ เปิดใจ และพร้อมให้คำแนะนำดีๆบ้างหรือไม่ ดูจากสิ่งที่เขาทำกับเพื่อนร่วมงานเราก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าด่ากราดสาดเสียเทเสียอย่างเงี้ยแล้วก็ หน้าตาไม่รับแขกเงี้ยอย่าไปปรึกษาเลยครับ ยิ่งไปปรึกษายิ่งงานเข้าครับ ยิ่งไปปรึกษาก็ไม่พ้น ICU หนักเข้าไปอีกนะฮะ อันนี้ก็อันตรายเช่นกันนะครับ ประเภทสุดท้ายผมว่า อันนี้ก็มี point ที่เป็นเรื่องสำคัญ ประเภทสุดท้ายก็คือคนที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องที่เรากำลังประสบพบเจอมาก่อน ความหมายก็คือว่าประเภทสุดท้ายเนี่ยก็คือพวก ไม่เคยผ่านอะไรมาแบบที่เราเคยผ่าน ทำไมถึงผมไม่อยากให้คุยกับคน ประเภทนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ เขาจะไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ มันเป็นยังไงเขาก็จะไม่รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกเขาก็จะไม่มีวิธีแก้ เขาอาจจะพูดให้กำลังใจเราได้บ้างแต่ว่าถ้าจะควานหา solution หรือ ควานหาไอเดียดีๆคำแนะนำดีๆมันคงหาได้ยากนะครับจากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์หรือคนที่ไม่เคยผ่านเรื่องนี้มาก่อนนะฮะดังนั้นประเภทสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องระวังเช่นกันเพราะว่า ยิ่งเราไปปรึกษาเขาเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเราเอาความเครียดของเราไปให้เขาด้วยนะครับหรือการที่เขาไม่มีประสบการณ์ไม่เคยผ่านมาก่อนก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะเลือกหรือให้คำแนะนำที่ผิดๆก็ได้และถ้าเราไปทำตามนั้นก็อย่าไปโทษเขานะครับ ก็ต้องโทษเรานั่นแหละ เพราะเราเลือกปรึกษาคนผิดนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น 5 ประเภทนะครับ ของคนในที่ทำงานที่ผมอยากให้พวกเราระมัดระวัง อย่าได้ไปปรึกษาอย่าได้ไปขอความคิดเห็น อะไรใดๆทั้งสิ้น คนทั้ง5กลุ่มนี้ ผมว่าคำจำกัดความที่เหมาะที่สุดก็คือเป็นได้แค่ เพื่อนในที่ทำงาน หรือเพื่อนร่วมงานเท่านั้นแต่อยากจะไป สนิทมากไปกว่านี้ผมว่าระวังไว้ดีที่สุดเพราะคนพวกนี้ เอาเข้าจริงเนี่ย ประโยชน์ที่จะช่วยเราให้เจริญเติบโตก้าวหน้าหรือจะเป็นที่พึ่งได้ในยามที่เราคับขันเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าอย่าไปคบหาสมาคมแต่ให้เลือก เรื่องที่เหมาะสม ที่จะคุยที่จะขอคำแนะนำ ดีกว่านะครับคนพวกนี้ยากที่จะให้คำแนะนำดีๆกับเราได้นะครับผมเชื่อว่าถ้า5คนนี้เราหลีกเลี่ยงได้เนี่ย เวลามีปัญหาในที่ทำงานเนี่ย มันน่าจะหายเร็ว ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าไม่มีใครมาซ้ำเติม ไม่มีใครมาทำให้แย่ลงนะครับ ผมเชื่อว่าเราน่าจะผ่านวิกฤตต่างๆ เรื่องราวร้ายๆในที่ทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับกับคน 5 ประเภท ที่ไม่ควรไปข้องเกี่ยวในยามที่เรามีปัญหาในที่ทำงาน อย่าเที่ยวไปปรึกษาเขาเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย จริงๆ อ่ะโอเค ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ติดตามกันได้ครับกับ The Practical Life ทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณที่นี่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106